นี่บ้านหลังนี้เหรอ
ไม่ครั้งที่แล้วเราไปไม่ได้
เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาหนูขึ้น Live แล้วนะ
เต้ยเต้ยเต้ยเอากระเป๋าออกให้หน่อยโทรศัพท์ด้วย พอฟ้าขึ้นอากาศเย็น
ฮัลโหลค่ะลูกเพจ สวัสดีค่ะ เสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ลูกเพจวันนี้นะคะอีเต้ยอีจันนะคะ ก็มาเยี่ยมเคสเก่านะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเคสที่ เริ่มแรกเลยนะคะของอีเต้ยการที่จะมาเป็นอีเต้ยอีจันเนาะ วันนี้นะคะอยู่กับป้อนเนาะพี่เต้ยก็อยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้กำลังคุยกับเคสอยู่นะคะ เคสพี่มีนากับแม่มาริยานะคะ เป็นเคสที่ 29 นะคะ ของเพจอีเต้ยอีจัน ซึ่งเป็นเรื่องราวของพี่มีนาพลัดพรากคุณแม่ 30 ปีแล้วแหละ 30 ปีนี้นะคะ พี่มีนาก็อยู่ ตั้งแต่เด็กเลยอยู่กับ พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะ เสียงได้ยินชัดนะคะ พี่มีนาอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะ ซึ่ง พี่มีนาเองก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆนะคะ แต่พอเริ่มโตขึ้น พ่อแม่คะก็ไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้เนาะก็ได้เล่าทุกเรื่องให้ พี่มีนาฟังแล้วก็รับรู้เหมือนกัน นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่มีนาก็ อยากจะตามหาแม่ไม่ได้รู้สึกขาดหรือว่าขาดความอบอุ่นใดๆนะคะ เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่า ด้วยความที่
สุขภาพแข็งแรง
วันพ่อวันแม่นะคะ ก็ไม่ได้
หอบกำเริบอีกหรือเปล่าเนี่ย
รู้สึกว่าไม่ได้ไหว้คุณพ่อคุณแม่แท้ๆ ก็เลยคิดถึงคุณแม่จริงๆ อยากรู้ว่าท่านเป็นยังไง มีความเป็นอยู่ยังไง ด้วยความที่พี่มีนาเองก็พร้อม
เป็นไงมั่ง
ในทุกเรื่องแล้วแหละ แล้วก็เป็นแม่คนแล้วก็อยากจะตามหาคุณแม่นะคะ
ปีให้หลังมานี้
พี่มีนาเองเธอเองก็บอกว่า ก็ไม่ได้โกรธ อะไรคุณแม่นะคะ ตอนนี้นะ แต่ว่าตอนเด็กๆก็โกรธเหมือนกันที่คุณแม่ทิ้งไป แต่ว่าพอมาเป็น แม่คนจริงๆนะคะ พอได้มาเป็นแม่คนมีลูกก็จากความโกรธก็กลายเป็นความเข้าใจนะคะ ตอนนี้นะคะ การตามหาคุณแม่นะคะ ก็ตอนนั้น พี่เต้ย ไม่มีนามสกุลของคุณแม่ แต่มีแค่ชื่อ เสียงเข้าไหมคะ
คิดก่อน เล่าก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาไอ้นี่
ค่ะ ตอนนั้นตอนการตามหาคุณแม่มาริยานะคะ คือมีแค่ชื่อไม่มีนามสกุล การตามหาถือว่ายากมากๆ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามี ข้อมูลอะไรบ้าง แต่พอทีมงานไปค้นชื่อนะคะ ไปหาข้อมูลก็ คนชื่อมาริยะเนี่ยมีคนเดียวในประเทศไทย เสียงชัดนะคะ พอเป็นคนชื่อคุณแม่มาริยะเนี่ยก็รู้ว่ามีคนเดียวในประเทศไทยแล้วก็คิดเลยแล้วแหละว่าอาจจะเป็นคุณแม่ของพี่มีนาจริงๆหรือเปล่า ก็เลย ไปตามหาออกตามหาตามที่อยู่ที่เราตามข้อมูลที่เราได้มานั่นคือที่จันทบุรี ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่จันทบุรีเนาะมาตามหาคุณมาเยี่ยมคุณแม่แล้วก็มาเยี่ยมพี่มีนาด้วยนะคะ การตามหาเนี่ยตอนแรกนะคะ เราก็ไปตามที่อยู่ที่ได้มาแหละ แต่ว่าพอเราไปตามหาพอเราไปตามที่อยู่นั้นอะ เขาไม่มีใครอยู่บ้านเลย แล้วก็ล็อกจากด้านนอก เราก็เลยไปตามทีมงานก็เลยไปถามคนที่อยู่ระแวกนั้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ สักครู่นะคะ พอเราไปตามหา แล้วไม่เจอเนี่ยเราก็เลยไปถามกับคนที่อยู่ระแวกนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าโอเค คนนี้เขาอยู่คนเดียว อ่ะมันตรงเป้าหรือเปล่า เขาอยู่คนเดียว เขาแต่ว่าตอนนี้เขาไปขายเพชรขายพลอย แต่พอถามจริง ๆ แล้วเนี่ย ถามแบบลึกๆแล้วเนี่ย ก็ได้รู้ว่า คนที่อยู่บ้านหลังนี้ตามที่อยู่ที่แม่ของแม่มาริยาที่เราได้มา เขาเป็นผู้ชายค่ะ อะไรนะคะพี่เมย์
ไปคุยห้องจะได้เห็นเขาด้วย
คุยได้เหรอ อ้าวคุยได้เหรอ
ได้ดิ
ไม่เธอเล่าเสร็จเดี๋ยวจะได้ให้ลูกเพจดูด้วยเนี่ยพี่มีนากับคุณแม่
โอเคค่ะ ได้โอเค นี่ไงพี่เต้ย
สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับ
เปิดไฟหน่อย
อย่าลืมนะเดี๋ยวมันลงนะขออนุญาตเข้าบ้านนะแม่นะ
ไฟ
ฮะ อ๋อ พัดลมมาเปิดนั่น
ไม่เป็นไรแม่เย็นอยู่นะ
เขามาแล้วลูก
เข้ามาแล้วขออนุญาตนะครับ จำได้ไหมลูกเพจจำได้ไหมอันนี้ใคร
น้องลองเช็คดูก่อน
นี่คุณแม่มาริยะนะครับนี
ดีค่ะสวัสดี
ไมค์อยู่ที่
่
ค่ะ
น้องไหม
พี่มีนานะครับ อ่ะป้อน
อันไหนไมค์ไอ้นี่
เดี๋ยวทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย
เดี๋ยวเป็นไงสบายดีไหมคะ
เต้ยสบายดีครับผม
ก็ติดตามอยู่
ติดตามอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ติดตามเรื่อย มีนาเปลี่ยนเป็นเฟซเป็นมีนาบุญเลิศ
หนูพัดลมมาเปิดมั่งนะลูก
ไม่ได้ใช้มีนาอุ้มอุ้มแหละ
อ๋อ มีนาอุ้มอุ้มอ๋อ
เพราะว่าเข้ารหัสเฟซไม่ได้
อ๋อ
ลมก็ไปอยู่ในไหนหมดลูก
มาอัปเดตให้ลูกเพจดูกันหน่อยนะครับส่วนไอหลังจากที่
หนูก็ออกมา
นี่น้องสาว เนาะ
หนูมาหวัดดีลูก
เขินกล้อง
แย่นี่หลาน นอนเปิดพัดลมก่อน
ขอบคุณครับ
ออกหวัดดีแล้วหน่อยลูก
อ้อม
เสียง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกหวัดดีแล้วปวด
น้อง test เสียงหน่อยค่ะ
เขินเขินกล้อง
เต้ย
มาออกหวัดดีหน่อยลูก
test เสียงหน่อยเราได้ยินปกตินะลูกเพจ
สวัสดีครับลูกเพจได้ยินไหม ฮัลโหลไม่ไหนอะ รู้ไหมนี่เคสใครจำได้หรือเปล่าพี่ละเข้ามาในกล้องก็ได้นะ <laughs> ทำไมปฏิเสธเสียงแข็งขนาดนั้น งงมาก
น้อยบ้านอยู่หลายคน
อยู่หลายคนใช่ไหมแม่นอนไหนเนี่ยเหรอ
ฮะ
อ๋อ
อายกล้องน้องอ้อม
ไอ้กล้องน้องอ้อมคือใครคือลูกสาว
เป็น
เป็นพี่สาว
น้องสาวน้องสาวพี่
อ๋อ วันนี้มาอัปเดตสารทุกข์สุขดิบเฉยๆนะครับ
จ้ะ
อย่างน้อยๆให้แม่ลูกเขาได้ เจอกันเนาะวันนี้ไม่ต้องเสียตังมาแบบ
อืม อืม
วันนี้มีโอกาส
ขอบคุณมาก
ได้มาอยู่ด้วยกันมาฮีลใจด้วยเนาะ
แล้วก็มาฮิวใจมาหาอ้อมกอดแม่เขา
มาหาอ้อมกอดแม่แล้วให้กำลังใจลูกสาวยังไงบ้างเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ขอให้กำลังใจดีตลอด
เหรอ แล้วโทรคุยกันตลอด
<laughs> คุยตลอด
ชีวิต พี่มีนาชีวิตเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับชีวิตหลังจากที่เจอคุณแม่
ก็ เรารู้สึกว่าเราแบบว่าไม่โดดเดี่ยวแล้วอะ เวลาเราท้ออะไรเงี้ยเรายังมีพี่มีน้องมีแม่อะไรเงี้ย
ฝั่งนี้
ใช่ ก็น้องก็คอยโทรหาตลอดว่าพี่เป็นไงอะไรเงี้ย ก็พอรู้เรื่องลูกอย่างเงี้ยค่ะก็คอยให้กำลังใจกันเหมือนเราไม่ได้สู้คนเดียวอ่ะ อืม แม่ก็โทรไปว่าเป็นไงมั่งลูกหลานเป็นไงมั่งอะไรเงี้ยเขาก็โทรถาม บางทีเขาไปกรุงเทพเงี้ยเขาก็จะถามว่าไปเยี่ยมได้ไหมอะไรเงี้ยบางทีก็มันเยี่ยมไม่ได้มันเป็นโควิดแล้วน้องเป็นแบบว่ามะเร็งสมองด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ต้องอยู่ห้องปลอดเชื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะคอย แบบหลานเอาอะไรไหมเหมือนเราไม่ได้สู้คนเดียวอะเออ เรามีคนสู้ด้วยอะไรเงี้ย
แต่แม่ก็ยังเข้าไปเยี่ยมหลานไม่ได้
ไม่ได้
เขาก็อยากจะเจอหลาน
แต่ก็คุยเวลาตอนที่เขาไปอยู่โรงพยาบาลแล้วนะ
ก็โทรคุยกันวิดีโอคอลคุยกัน
โรงพยาบาล รามา
อ๋อ
ได้คุยกับหลานอยู่ โรงพยาบาลรามากรุงเทพ
เออ อ๋อได้คุย
ใช่
คุย
ยังไงอ่ะ
เพราะว่าโทรศัพท์แม่ก็ซื้อโทรศัพท์ให้เขาไปเครื่องหนึ่ง
อ๋อ อืม
เออ ก็โทรคุยผ่านวิดีโอคอล เขาโทรคุยผ่านยายเขาโทรคุยเอง
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ โอเค ลูกเพจจำได้กันไหม
ทักทายอยู่ในช่วงทักทาย
อยู่ในช่วงทักทาย ไหนเอามาให้พี่ดูก็ได้
ยังไม่ได้กลับ
เราดูเบื้องหลังกันไปเลยครับทุกคน นี่ สวัสดีครับ นี่จำกันได้ไหมใครเอ่ย
ค่ะ
ใครเอ่ย เคสนี้เมื่อจำได้ไหมว่า วันที่พระเต้ยพาพี่มีนามาเจอคุณแม่เนี่ยช่วงไหน
ช่วงเมื่อ
2 ปีที่แล้ว
ปีสองปีที่แล้วที่มาแล้วแม่เป็นลม
กอดกันนะช็อตนั้นคือช็อตไฮไลท์เลย
<laughs> ใช่
<laughs> ช็อตไฮไลท์เลยโอ้เพิ่งเจอ
ก็โทรมาคุยโทรมาถามตลอดว่าเป็นหอบเยอะไหมแม่อะไรเงี้ย
เป็นลมเลย อืมไม่สองคนนี้เป็นหอบเหมือนกันเลย
เหมือนกัน ก็เพิ่งรู้แหละว่าอ๋อเป็นเหมือนแม่นี่เอง
เป็นเหมือนแม่นี่เองอ๋อวันนั้นนะ แล้วของพี่มีนากำเริบไหม
ก็กำเริบเวลาแบบว่าเราแบบว่าร้อนมากๆหรือว่าเครียดอะไรมากๆเงี้ย
อืม โอ
เว้ลาเครียดก็เป็น มันจะแน่นหน้าอกใช่ไหมแม่มันจะแน่นหน้าอก
แน่นหน้าอกแล้วก็
แล้วหายใจไม่ออก
อ้วก
อืม
อ้วก
พออ้วกออกก็หาย
หรอ
มันผะอืดผะอมแน่น
ใช่พะอืดพะอมเหมือนแบบ มันเหมือนความเครียดสะสมไปด้วย
พอเราอ้วกออกพอเราอ้วกมาคืนก็เป็น เราอ้วกออกแล้วก็หาย ลูกเขยก็ไปตัดทุเรียน เย็นๆนู้นจะมาเนี่ยไม่งั้นก็ยังได้ตอนนั้นฮะ
ทุเรียน แล้วตอนนี้แม่ทำอะไรเนี่ย ถ้าแม่ทำอะไรอยู่
อยู่วัดทำวัด
อยู่วัดทำวัด
เอาข้าว
แบบไป เวลาเขามีงาน จ้างก็ไปทำเนี่ยแบบงานศพอ่ะ แต่ถ้าไม่มีงานศพก็ใครเขาให้ไปล้างจานก็ไป
อืม นี่ตั้งแต่เจอกันเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยมาหาแม่กี่ครั้งได้
ไม่ได้ยังไม่ได้มาเลยก็
จริงเหรอหมายถึงว่า
ใช่ก็มีแต่แม่ไปหา
โทรกันติดต่อ
โทรคุยเพราะว่า
อ๋ออะไรหมายถึงว่าเจอกันกี่ครั้งไม่ใช่ไม่ได้นับว่าพี่มีนาไปหาหรือแม่มาหาอะไรเงี้ย
สอง
สองครั้งสองหน
สองครั้ง
สองหน
อ๋อ
สอง ที่ได้เจอกัน
อืมอย่างน้อย
แล้วแม่ก็ลงไปราชบุรีอีกก็3 หน
สามหน
ใช่
ราชบุรี
สองหนสามหน
ไปงานศพหลาน
อันนี้ถ้าเต้ยจันไม่ติดต่อมาก็ วันที่เท่าไหร่นะแม่
ได้
วันที่หก
วันที่6
วันที่หกแม่เขาจะลงไปอีกทีหนึ่งไปช่วยงานบุญร้อยวัน
อืม
นี่ก็มารอรับเขาเลยทีเดียว
อืม อยากพูดอะไรกับลูกสาวไหมความในใจหลังจากได้เจอกันแล้ว2 ปี พูดอะไรกับลูกสาวหน่อยไหม
พูด ก็ดีใจ ดีใจเพจอีจันมา
ยินดีมากๆครับ
ดีใจเพจจันมาที่แม่ได้เจอลูกไง ตั้งแต่นั้นแล้วแม่ก็คิดถึงทุกคนแหละ
<laughs>
วันนี้ได้มาแม่ก็ดีใจอ่ะ
ดีใจ ดีใจที่ร้องไห้นี่รู้สึกอะไรเนี่ย
มันพูดไม่ถูก
พูดไม่ถูก
หนึ่งดีใจลูกด้วยแล้วก็ขอบคุณเพจอีจันมาก
โอ้ขอบคุณมากๆครับผมยินดีมากๆยินดี ยังไม่หายตื้นตันเลยเหรอ2 ปีแล้วนะ
หายถึงแต่แล้วพอดีเจอก็อยากร้องไห้อีกอะ
เจออยากร้องไห้อีกโอ้ย อะไรพี่มีนามีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่ไหมหรือบอกกันมาตลอด
ก็บอกตลอดก็ ดีใจที่แบบ เรารู้เหตุผลแล้วว่าทำไมแบบว่าแม่ไปไม่ได้อะไรเงี้ยรู้เหตุผลหมดแล้ว ก็ ไม่มีอะไรติดค้างไม่มีอะไรแล้วก็คือ รู้แล้วว่าเขารักเรา
อะไรที่บอกว่าแม่รักเรา
ก็เขาทุ่มเท ตั้งแต่พอรู้ว่าเราอยู่นั้นน่ะเขาสละทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่สละได้เขาก็พร้อมที่จะสละ
วันนี้เป็นห่วงอะไรคุณแม่ไหม
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเขาค่ะ สุขภาพเขาอย่างเดียวเขาก็ชวนไปอยู่ด้วยก็ยังเขาห่วงน้อง เขายังห่วงน้องเขาอยู่
อ๋อตั้งแต่วันนั้นพี่มีนาก็บอกกับเต้ยว่าอยากจะพาแม่ไปอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ ตอนนี้
ยังไม่ละความพยายามที่จะพาคุณแม่ไปอยู่ด้วยนะ
<laughs> ยังไม่ละ แม่ก็เขาก็แบบว่าไม่อยากไปเบียดเบียนเราอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาก็แบบว่าเกรงใจเรา แม่แบบว่าคอยแบบไม่รู้ว่าเขาไม่มีเรียกร้องอะไรจากเราเลยอะไรเงี้ยเขาแบบว่าเดี๋ยวแม่ไปนะเดี๋ยวแม่ขอเคลียร์อะไรตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนอะไรเงี้ย อันนั้นเราก็ไม่ ปัญหาเหตุผลของเขาเราก็จะไม่อะไรให้แม่พร้อม
ต้องใจเย็นๆเนาะ
ใช่
รอให้พร้อม
ให้แม่พร้อม
แม่ล่ะครับ แม่ ทุกวันนี้เป็นห่วงอะไรลูกสาวไหม
ห่วงลูกทุกคน
แล้วลูกคนนี้ห่วงอะไรกับเขาไหม
ก็ห่วงเหมือนกัน
ห่วงว่าเราจะจบชีวิตตัวเองตามลูกตัวเองไป
อ๋อ
เพราะว่าพี่เพิ่งจะออกเลยแหละไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ในห้องแฟนก็เป็นห่วง นี่แม่เขาก็เป็นห่วงเขาบอกว่า มาหาแม่บ้างนะอะไรเงี้ยมาอยู่กับแม่ก่อนไหมอย่าคิดสั้นนะอะไรเงี้ย เขาเป็นห่วงแค่นั้นแหละ เพราะเราไม่ได้ทำตัวให้เขาห่วงเยอะแยะ เขาห่วงแค่ว่าเราจะแบบ แต่เราก็มีพี่มีน้อง ยังมีลูกอีกคนนึง
เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะโอเคครับผม
ใช่
มีอะไรก็โทรหาเต้ยได้
ใช่
ช่วยได้ก็จะช่วยช่วยไม่ได้ก็จะช่วยหาทางออก <laughs> เนาะ
ขอบคุณมาก
โอเคครับผมยินดีมากๆยินดีมาก
ขอบคุณ ทุกๆคนขอบคุณลุงเพชรขอบคุณเต้ยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย้ค่ะ
ๆครับผมโอ ยมาเจอกันวันนี้
ที่ทำให้เจอกันทุกวันเนี่ยขอบคุณที่แบบเข้ามาเติมเต็ม
ครับผม
สิ่งที่แบบว่าพี่มีนาและแม่เคยคิดว่ามันขาดหายไป
แม่ทั้งแม่ทั้งลูกขาดหายไง
แต่สุดท้าย
พอเพจจันเต้ยมาทำให้เติมอ่ะเติมเต็มอ่ะ
ดีใจจังเลย
<laughs> ขอบคุณมาก
ในฐานะคนกลางเนาะ ส่งมาถึงปลายทางแล้วโอ้ปลายทางมีความสุขมากๆเลยเนาะได้โอเคครับแค่นี้ก็
ๆ
ที่สุด
ของที่สุด
แฮปปี้
ที่สุดของเต้ยแล้วล่ะเนาะของเต้ยของทีมงานแล้วล่ะเนาะโอเค
แล้ว ขอบคุณมากนะลูกนะ
จ้าแม่รักษาสุขภาพเด้อ
ขอบคุณมากนะลูกนะ
ดูแลกันไปอย่างนี้นานๆนะ
จ้ะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะลูกเอ้ย
มีอะไรก็โทรหามีอะไรก็โทรหาเต้ย อ่ะโอเค อัปเดตลูกเพจประมาณนี้ละกันเนาะลงไลฟ์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามเคสพี่มีนากับคุณแม่ทางทีวีนะ ออกทีวีนะ
โอเคค่ะ
<laughs> ดูตัวเองเป็นลมอีกรอบนะในทีวีอ่ะ
วันนั้นเปิดโทรศัพท์ ว่า มีเพจจัน รายการของใครนะ
แต่ว่ามี
วันเสาร์
รายการอะไร
แม่
อะวันเสาร์อะบ่าย 2ช่อง
กับพี่อุ้ม
9
ใช่
เออแล้วชื่อว่า
แม่นั่งดู
นี่เขาแม่เขานั่งดูอยู่
เพจคนอื่นเขาแล้วก็มีไตเติ้ลที่เป็นลูกคู่แม่เจอกัน
อ๋อ
มีไหมมีรูปตัวเองเออ
เออเออจำได้ที่ FC เนี่ยดูทุกช็อต
เออเขาดู
แม่จะ
เออนะฝากรายการหน่อยดิช่อง 9อ่ะ
ฝากรายการกัน
กี่โมงนะรายการอีเต้ยอีจันอ่ะ
ป้าขอฝากรายการช่อง 9อีเต้ยอีจัน วันเสาร์เวลาบ่าย 2ด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ไม่ได้บอกสคริปต์ด้วยนะ
เออ คนนี้เขาสคริปต์เขาเป๊ะอยู่แล้ว
แบบพูดเหมือนไม่เนี่ยสบายสบายอ่ะพูดแบบสบายสบาย FC
นะ มีตัวเองอยู่ในทุกวันเลยนะ ทุกวันเสาร์เลยนะ
ดู
ดูสุดยอดสุดยอด โอเค อัปเดตประมาณนี้ครับ เราติดตามรายการอีเต้ยอีจันทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมงนะ พรุ่งนี้มีไปเยี่ยมอีกเคสหนึ่งเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ